แย่งกันเลยเด้อมัน มันมาเป็นระยะระยะอย่างนี้แหละ เดี๋ยวพาไปดูคอกที่มันตีกัน <laughs>
เข้าป่า
เฮ้ยป่าไม่ได้ลึกเนาะน้ำมันอยู่แค่อย่างนี้เนาะ
นั่นเลย
เสือฟุกปลาช่อนเนี่ยแถวนี้ปลาช่อนหลายตรงไหนตอนคืนก็สองก็ได้กัน
นี่นะ
อืม เองได้แต่ละตัวแม่แต่คัก เดี๋ยวลงไปดูคลองล่างบานดาวปลาช่อน <laughs> อู้ตอนนี้มันตีตอนนั้นแม่ง กัดทุกไม้ปลาช่อนไม่ได้ใหญ่
อืม
ที่ว่าเขามาตีกันหมู่ว่าปลาชะโดน้อยนั่นแหละ เออเองมาตีบ้านไหนได้แต่ปลาช่อน
ใส่
น้ำตื้นว่าตรง นิ่งเลยทางไหนทางไหนก็ได้แบบว่า ทางไหน
ไหน
พายไปทางไหนเองวะเนี่ย
นี่นะ
เออ ตรงนี้มันจึงตื่นพูดเลยแหละ ประมาณเชียง เชียงคอ พายไปก่อนก็ได้ดอกเดี๋ยวค่อยติดเครื่อง ยังไม่ได้ย้ายไม้เนี่ยทางหนาสวยอยู่เลยใช่ไหม
นั่นนะ
เออสอบ
พายพายไปก็ได้
พายไปก่อน พายสามมันออกมาแล้วจะช่วยเออ พอได้อยู่ เอามาสามมันช่วยกันพายไปก่อน
สองใบพัด
ไป ขัดหัวอึ๊บ
ไปไหนอีก
สามแรงเคยพอคู่ได้มัน ไปไปเลยเดี๋ยวจะคัดให้ ไปไป
เดินหาอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินบนบนไปดิมันมัน
บนมัน
ต่ำต่ำ
โอ้ไปพี่ยอดไม่มีกัดสักตัวเลย มีแต่จิ๊บ โอ้มาชุดขี่ม้าคนเดียวเลยนะบอกว่า สุดแบบตึ้มตึ้มทุกไม้นะ เลยพายเออปล่อยไหลก็ได้แล้วนี่ตีได้แล้ว อ่ะ นี่แหละเดี๋ยวปลาจะตื่นปลาอยู่ตรงนั้นแหละ โอ้โห ครับก็พี่จอยกัดดีอยู่นะแต่ฝั่งนู้น บนแต่ต้นนามันมากมาพี่จอย ทางนี้ทางนี้ไม่ได้มาตะกี้ดอกตีอยู่ระเบิงเดียว
นี่แบบนี้โอ้
ฮะ
นี่แล้ว
จะลงแล้วสวยเลย นี่ไปเจอฝูงมันจะทีไว้เนาะ เฮ้ยขึ้นดีกว่านู่น ปลาจิ๊บ ฝั่ง ปลาหนึ่งเลยโคกน้ำอย่างงี้นั่นไปอยู่แต่มันลุงๆมันนี่โคก ตามนี่